เราจะมีใส่ธูปเทียนก่อนค่ะแม่ชีใส่ธูปเทียนที่กรวยก่อน3ก้านนะจ๊ะ
มันใหญ่ไปไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ3ก้านใส่เทียน1แท่ง อันนี้สดๆเลยนะจ๊ะ <laughs>
ดีมากค่ะ
พูดผิดพูดถูกก็สมานะจ๊ะ มันสดทุกอย่างจ้ะตอนนี้ นะคะเราก็ใส่ลงไปนะคะใน กรวยแต่ละกรวย เราก็เตรียมพานนะคะพลาสติกก็ได้นะคะทรงสูงหรือทรงแบก็ได้ในการที่จะใส่ พานครูของตัวเองนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ธูป3ดอกเทียน1เล่มนะคะในกรวย9กรวยนี้ นะคะ เป็นการเตรียมพานครูง่ายๆนะคะ
แม่หนึ่งคราวนี้เหรอที่แม่หนึ่งบอกหนูอะ
นี่อันเล็ก
จะใช้เทียนสีเหลืองหรือสีขาวก็ได้นะคะจะเป็นเล่มเล็กเล่มใหญ่ได้หมดนะจ๊ะ นี่ก็จะครบนะคะ อันนี้เราจะสู่การสอนการม้วน หมากพลูนะจ๊ะ แม่ชีจะเป็นคนสอนนะจ๊ะ
อันนี้ใบพลูที่เราจะใช้ จะมีสองอย่างนะคะ คือทั้งพลูเขียวและพลูเหลือง อันนี้ชีจะใช้พลูเหลืองนะคะ
ค่ะพี่พูดไปเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ใช้ปูนป้าย เราจะป้ายด้านหลังนะคะ เราจะป้ายด้านหลัง เพื่อที่เวลาเราม้วน เราจะม้วน ด้านนอกออกโชว์ นะคะ เราระหว่างม้วนเนี่ยค่ะ นิ้วโป้งเราค่อยๆจับตรงปลาย นะคะ มือขวาเราก็ค่อยๆม้วนไป
ก๊อปอย่างเดียวไม่ต้องปี้ได้ปะ
นะคะเมื่อม้วนเสร็จเราก็ใช้
อ้อยค่ะคุณอ้อยมาเห็นนะคะคุณพี่
สายสิญจน์นะคะ
อ้อยไหน
อ้อย
หรือถ้าจะให้ง่ายเราก็ใช้หลอดก็ได้ค่ะ
คุณพี่อ้อยคิดถึงค่ะเพื่อนๆคิดถึง
เป็นหลอดเรามาตัดพอตัดเสร็จพอม้วนเสร็จเราก็สวม แต่ทีนี้ของชีจะถนัดใช้
พี่อ้อยถึงไหนแล้วคะ
สายสิญจน์มากกว่า นะคะ เสร็จแล้วเราก็ม้วน แบบนี้
ไม่แน่ใจ
นะคะ เดี๋ยวเรามาทำอีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะอันนี้เป็นด้านหลัง เราก็ใช้ปูนนี่ไปซื้อเราก็ต้องใช้บอกคนขายอะค่ะว่าเป็นปูนกินหมาก นะคะ พอทาเสร็จ เราก็ใช้ นิ้วโป้งนะคะ จับตรงนี้
ไปไหว้
นี่นะคะ ไม่ค่อยทำ จับแล้วก็ม้วน
ไปรวมๆไว้ด้วยเลย
มันจะสวยอยู่อันเดียวไม่ได้นั่นแหละ
ม้วนเข้าไปนะคะ
ต้องเปิดทั้งหมด
พอม้วนเสร็จเราก็ใช้สายสิญจน์ มัดเข้าไป นะคะก็จะสวยงามแต่อันนี้หลุดมาจะม้วนใหม่ พลูนี่จะเป็นพันธุ์ของเขานะคะที่สีเหลืองๆไม่ใช่ว่าเป็นพลูเก่านะคะไม่ใช่เป็นพลูใหม่นี่นะคะแต่เป็นพันธุ์ของเขา
สีธรรมชาติแม่ ไม่ชี้บอกสีธรรมชาติ
ค่ะสีธรรมชาติ
ไปเลยค่ะไปเลยสีธรรมชาติ
สีเขียวสีเหลืองใช้ได้หมดนะคะ
ค่ะใช้ได้หมด
อืม ลืมส่งเงินตาม
กล้องนิดนึงนะจ๊ะ
ทานแล้วเนี่ยอยากทำกลวย14
ทำสิ
ยังไม่เคยทำเลย
ทำได้เลย
คุณครู
อาชีพูดอธิบายไปเลย
จ้า อันนี้เราก็ค่อยๆม้วนไปนะคะ นิ้วโป้งจับไว้ที่ปลาย แต่บางคนแล้วแต่ถนัดนะคะบางคนก็ม้วนเข้าแต่ของชีนี่จะม้วนออก แล้วแต่คนถนัดม้วนได้หมด นะคะแล้วเวลามัด เอามัดแบบไหนก็ได้ค่ะที่เราถนัดก็คือแค่ให้อยู่ นะคะไม่ให้เขาหลุดออกมา ค่ะอันนี้ด้านหน้าอันนี้ด้านหลัง คว่ำลงแล้วก็ป้ายไม่ต้องป้ายเยอะนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งจับปลาย แล้วก็ค่อยๆม้วนออก จะม้วนเข้าม้วนออกก็ลองทำดูค่ะได้ทั้งหมด แล้วก็ค่อยๆใช้สายสิญจน์พันเข้าไป
อ๋อเอาดอกออกแล้วเลยค่ะ
นะคะค่อยๆลองทำดู
ที่เด็กบอกว่าใส่ จาน1 บาทในกลวย ไม่ได้ไม่ได้ใส่12 บาท
แม่ใส่
32 บาทไปเลยทีเดียว
คะไ
32 ไม่
ไม่ได้
ม่ใช่ค่ะเราใส่ตามกำลังวันเกิดไม่ดีเหรอคะเพราะว่าคนแต่ละคนเกิดไม่เหมือนกัน
ไม่เอาเป็นพันตกลง
ใส่ให้มันครบ32 ประการแต่ปกติผมจะใส่112 บาท ถ้าเป็นพานใหญ่อะ
อันนี้จะใบใหญ่ๆเลยนะคะมันจะมีหลายไซส์ ก็ใช้ได้หมดค่ะ
แต่วันนั้นที่แม่
แล้วแต่
ครบ 32
ชีคุยกับครูบอกว่าให้เอา แม่ห้าแล้วก็ทานน้ำมันมะกอกแล้วเงิน 30
ตกลงจะเอา 32 ใช่ไหมพี่เอา32เนาะหนูแจ้ง
นะคะ
เออ
ไป12
12 บาทก็ได้ได้หมด
หนูแจ้งไป12พี่เดียวบอก
เนี่ย เราใช้ได้เบิด
เดี๋ยวเราใส่ดอกไม้ลงไปอีกด้วย
ค่ะ
เออไปเอาไม้คู่เลยนะ
แล้วค่อยม้วน
อยู่นู่นค่ะหอนู่นค่ะ
หรือไม่ก็ต้องลานั้นออกเลย
ลานนั้นมีแค่อันเดียว
เอาเหรอ
นู่นค่ะ อยู่ในหอนู่นนะคะมี
9 อัน
ค่ะ
อีกคู่นึง ทำแสงอ่ะ
ปกติถ้ามีหลอดนะคะเราสามารถตัดหลอดได้นะคะเราสวมไปมันก็จะง่ายกว่าที่ใช้สายสิญจน์ม้วนอย่างนี้เพราะบางทีสายสิญจน์มันอาจจะทำให้หลุดได้อะค่ะ
เดินโชว์มั่งทีเนี้ย โชว์เยอะแล้ว
ถ้าเป็นหลอดเราก็ตัดเล็กๆนะคะแล้วเราก็สวม
<laughs> สายด้วย
ที่ ก้นมาเลย
ตีเลยเขากำลังทำ
อันนี้ถ้ามีก้านนี่เราก็ตัดก้านออก
ใช้ปูนขาวปูนแดงนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะสำหรับคนที่ถามมานะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็การขึ้นบายศรีนะคะ การขึ้นพานครูเราจะเห็นกรวยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะใส่ดอกดาวเรืองลงไปในแต่ละกรวยด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่ใบพลู มีใบพลูเข้าไปนะคะแล้วก็มี
ใส่ดอกไม้ด้วย
นะคะ มีหมาก
นี่มา
อันนี้หมากนะคะมีสีเสียดค่ะ
สีเสียด
สีเสียดค่ะ สีเสียด เราก็ใส่
มีหมาก มีพลู มีสีเสียดนะคะ แล้วก็ใส่ดอกไม้แนบไป ใส่ดอกไม้ไว้ข้างหลังดีกว่า ใส่ดอกไม้ไว้ข้างหลัง ข้างหลัง
อ๋อบุหรี่
เดี๋ยวเราจะใส่บุหรี่อีกที ใส่ข้างนอกก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวใส่ทีหลังได้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ถ้าเป็นหลอดมันจะง่ายกว่า
เราสามารถที่จะ ใช้หลอดนะคะ เอาหลอดมาใส่ก็ได้นะคะ ตรงนี้เพื่อโฟกัส นี้เราใช้ได้นะคะ ในการมัดหมากนี่ ถ้าเกิดเรามีหลอดเราก็สวมหลอดลงไปได้นะคะ
ถ้าเป็นหลอดจะง่ายกว่า แล้วก็ใส่ ใบพลูหมากนะคะแล้วก็สีเสียด
ลายสีนี้แหละแม่ดีแล้ว ลายสีนี้แหละดีแล้ว ถ้าเป็นคนอีสานเขาก็จะใช้อันนั้นนะคะไหมอ่ะไหมดึงแล้วก็ม้วนม้วน
นี่มา แม่ชีหยิบขึ้นมาหนึ่งกรวยแล้วก็ค่อยๆใส่ อีกอันนึงนะคะ ใส่พลู หนึ่งอันนะคะ
ใส่ใบพลูนะคะ
ใส่สีใส่หมาก
ค่ะใส่หมาก แล้วก็
ใส่สีเสียด ลงไป ใส่ดอกไม้ลงไปด้านหลัง
ก็ได้
ข้างหน้าก็ได้นะคะ ก็จะอยู่ในกรวย ทุกอย่างจะอยู่ในกรวยนะคะ อ๋อ พี่ลอง เราบอกไปแล้วนะจ๊ะ อ้าว ใหม่อีกรอบนึง ธูป3ก้าน 3ดอกนะจ๊ะ เทียน1เล่ม 1กลวยจะมีธูป3ดอก เห็นไหมคะ เทียน1เล่ม ใส่ แล้วก็จะมี พลู มีดอกไม้ มีหมาก มีพลูสีเสียดดอกไม้นะคะ เราจัดแบบนี้ให้สวยงามอยู่ในกรวย ให้สวยงามหรือใครจะจัด เอาไว้ข้างนอกก็ได้นะคะแล้วแต่ใจเราได้เลยถ้าเราไม่เอาใส่ไว้ในกรวยเราจะเอาไว้ข้างนอกก็ได้นะคะในส่วนของหมากพลูต่างๆแต่ที่ครูเอาไว้ในกรวยมันเป็นเหมือนภาชนะเนาะกรวยก็คือเป็นเหมือนภาชนะใส่หมากพลูธูปเทียนทุกอย่างเลยในแต่ละกรวยก็เป็น9กรวยก็จะสวยงามแล้วก็เรียบร้อยด้วยนะคะมันก็จะอยู่ในกรวยของมันนะคะ ทั้งหมด9กรวยนะคะน้ำมนต์9กรวย9หน้าเลข9นะคะก็จะได้ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการขึ้นพาน ไหว้ครูบายศรีเบื้องต้นนะจ๊ะ ทำได้ไหมคะใครทำได้ไหมเอ่ย หลังจากนี้นะคะครูจะให้เวลาทุกคนไปเตรียมพานครูของตัวเองนะคะ นี่ จัดแบบนี้ง่ายๆนะคะ ส่วนเงินนะคะเงินค่าครูเราจะใช้12บาทหรือ32บาทก็ได้นะคะ เราตกลงกันว่าเราจะใช้เท่าไหร่นะคะครูออย
12 บาท
12บาทนะคะ
เผื่อใครหาไม่ทัน
ใส่ลง <laughs> ใครหาไม่ทัน <laughs> บางที่ก็บอกว่า32เนาะครบอะไรนะ
ครบ 32 ประการ
ครบ 32เนาะอวัยวะครบสมบูรณ์32เนาะ บางอาจารย์ก็12บาทใครหาทันก็32ใครหาไม่ทันก็12 บาทนะจ๊ะ
บุหรี่
เราก็จัดเรียงให้สวยงามแบบนี้นะจ๊ะ
ถ้าให้ถูกจริงๆก็112
แบบบุหรี่
บาท
แม่ทำไมเราไม่ไลฟ์แบบว่านักเลงหน่อยอะ
ไม่เถอะ
<laughs> ไลฟ์แบบนักเลงอะแม่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
จ้า
ไฮไลท์เลย
โอเคโอเคดูได้เลยจ้า
อันนี้ไลฟ์สด
เดี๋ยวครูทบทวนนะจ๊ะ ธูป3ดอกเทียน1เล่มดอกไม้1ดอกพลู1มวน พลู1คำแหละเนาะเรื่อง1มวนสีเสียดหมากนี้อยู่ในนี้อยู่แล้วนะคะครูใส่หมากไว้อยู่แล้วแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่บุหรี่เข้าไปนะคะ บุหรี่นั้นก็จะเป็นอันนี้สำหรับครูโบราณเนาะบุหรี่อาจจะเป็นบุหรี่โบราณหรือบุหรี่ไทยก็ได้ที่เขาเป็นบุหรี่ยุคปัจจุบันก็ได้นะคะใช้บุหรี่ได้ทั้งสองอย่างเลยเราสะดวกบุหรี่แบบไหนก็ใช้ได้หมดนะคะ
อ๋อ
ถ้าไม่มีสีเสียดใช้อะไรแทนไม่ต้องใช้ก็ได้จ้ะสีเสียดใช้แค่หมากกับพลูสีเสียดไม่ต้องใช้ก็ได้จ้ะ เอาเท่าที่เราหาได้ไม่ยุ่งยากไม่ลำบากเนาะทุกอย่างอยู่ที่จิตของเราใจเราทั้งหมดทั้งมวล ไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรไม่จำเป็นต้องครบเนาะเอาเท่าที่เราหาได้นะวันนี้ ยาสูบใช้ได้ไหม
ได้
ยาสูบก็ใช้ได้จ้า เรามีอะไรเราใช้แทนได้หมดเลย นะคะคนโบราณนั้นเขาทำ มีอะไรเราก็ใช้แทนได้หมดเลยนะจ๊ะ เตรียมแบบนี้นะคะ ใครที่เลิกงานมาแล้วยังไม่ได้เตรียมนะคะก็มาดูไลฟ์สดซ้ำนะคะและเตรียมไว้นะคะ ตอนทุ่มหนึ่งนะคะประมาณ6 โมงถึงทุ่มหนึ่งเราจะมีพิธีนะคะช่วงนี้กูก็จะเริ่ม ในส่วนของการจัดเตรียมพิธีก่อนนะคะนี่ก็คือแม่ชีสอนนะคะ เรื่องของการใส่ บุหรี่อันนี้เขาเรียกว่าบุโหลงโบราณนะคะ ที่ใช้สำหรับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ใส่ลงไปในกลวยทุกกลวยเลยนะคะ ถ้าเกิดเราม้วนกลวยให้ใหญ่ขึ้นมันก็จะใส่ของได้เยอะขึ้นเนาะ ไม่มีสีเสียดไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะก็คือมีแค่หมากพลูบุหรี่อย่างเดียวแค่นี้เงิน12 บาทได้หมด นะคะอันนี้ก็จะถือว่าเสร็จขบวนการการทำพานนะคะไหว้ครูบายศรีนี่ก็คือพานไหว้ครูเดี๋ยวครูให้เห็น สดๆนะคะ
พันใหญ่ร้อยเท่าไหร่นะ
นี่พานไหว้ครูบายศรีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ